ที่จังหวัดพังงาค่ะ หาดท้ายเหมืองคว้ารางวัลมาตรฐานชายหาดระดับสากล หนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นายปารภแรงงานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าหาดท้ายเหมืองบริเวณหาดปางและหาดพลับพลึงได้รับการรับรองการบริหารจัดการชายหาดระดับสากลตามมาตรฐาน ISO 13009/2015 ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลกเกี่ยวกับการบริหารจัดการชายหาดที่ครอบคลุมองค์ประกอบที่สำคัญนับตั้งแต่การส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัยในการท่องเที่ยว การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และผลกระทบจากการท่องเที่ยว ตลอดจนความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความยั่งยืน
ซึ่งชายหาดท้ายเหมืองนะคะก็มีความยาวกว่า 13 กิโลเมตร ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง โดดเด่นด้วยทิวสนเรียงรายและบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะสำหรับในการพักผ่อนและกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ เป็นชายหาดที่ดอกมะเฟืองนะคะกลับขึ้นมาวางไข่อยู่เป็นประจำ และล่าสุดนะคะก็เป็นที่น่ายินดีของชาวจังหวัดพังงา อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง ได้รับรางวัลอุทยานสีเขียวระดับดีเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลอีกด้วยค่ะ
สำหรับการได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะเป็นผลจากความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกับหน่วยงานท้องถิ่นและภาคประชาชนโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวชายหาดของไทยให้เทียบเท่ากับระดับสากลซึ่งหาดท้ายเหมืองจึงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ผสมความงดงามของธรรมชาติเข้ากับการบริหารจัดการอย่างมีมาตรฐานและยั่งยืน